สวัสดีครับ นี่กำลังยำ
ยำอุดรค่ะยำอุดรลาบเป็ด
ยำอุดร
ลาบเป็ดซ้ำซาก ราศีสไลด์
ลาบเป็ดราศี
ขนมครกขนมครกจังหวัด
นี่ครับ
ขนมครกนครพนม
ไหนคะ นครพนม
ทางนี้ก็ ยำแล้วก็ ครับนี่ทางนี้แม่เพิ่นออกมาเด่นน้ำมือนี้
ขนมครกเคลื่อนที่วันนี้
อยู่บ้านหน้าขนมโคกเคลื่อนที่
อันนี้ร้อยเอ็ด
แม่ค้าออกมาเองครับผมแม่เราออกมาเด่นแม่ส้มออกมาเด่นน้ำ
แคบหมูอุดร
นี่โอ้ย
ราศีน้ำคอนไปยังไง อันนี้มันนึ่งปลาไส้กรอกแตงทอดหมู
โอ้ ยมีคนกินหมดบ่เนาะขนมโคก
แป้งเลยเนี่ย
หมูยอราศี
แตง
ทั้งกะทิทั้งแตงทั้งอะไรครับ
สไลด์ แตงกวาราศีสไลด์
นี่
สังทอง ข้าวมันจิกสาม
ยำอุดรมาแล้ว
นี่บรรยากาศครับผมอยู่บ้านหน้าเพิ่น เจ้าของบ้านก็ไปนอนนั่นล่ะผู้นึง
กระดาษอะไร
ท่านเดียอยู่อยู่หนทางเพิ่นก็อยู่ นี่ทางนี้ขนมเจ้าน้อยสิปุ้ง
บลูพี่เซน
ลาบเป็ด
อ้าวแน่
นี่
เอาเหนียวต้มเอาเอาเอาใส่กันเดี๋ยวบ่
หมูปลา
ป้ามะฮงบาศาสตร์
เนาะ
สรุปแล้ว
มือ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 
หมูกรอบ หยิบรถ
กากหมูอุดร
อืม
ป้ามะฮงบา
นะครับ
ศาสตร์
กองเขา
ถ้าบางหูมาซา
กองเขาน้อยขาเมียแม่งกองเขาน้อยขาเมียดินี่
ต้นนี้คืออย่างคะเนี่ย
ไข่
ไข่ห้างห้างเลย
เอ อผมเต็มเลย
จังหวัดอะไรล่ะ
เมื่อย่างรอบใดรอบใด
กองเขาใหญ่ๆครับเลยอยู่ละเกี่ยวกับคนเลย
ไก่ห้างห้างไอ้สไลด์เลย
นี่ ทางกำลังต้มหมูยอครับแล้วก็ต้มเป็ดลูกอีสานในต่างแดน ตอนนี้ผมก็ล้วนใส่กระทะใส่กระเทียมเรียบร้อยครับผมก็เลยเทใส่หม้อ เพราะว่า เฮาสิคนในหม้อครับเพราะว่ามันหลายโพด นี่ครับต้มเป็ดแซ่บๆขาดอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ขาดกระเทียมดอง ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ แต่ฮู้แค่ว่าขาดกระเทียมดองครับ นี่ เบิ่งที่ละตับเป็ด นี่ใครสอดถือสิว่าตับเป็ดเด้อมะขามเปียกพี่น้อง เขียวๆเนี่ยก็คือ กัญชงครับ ยอดกัญชง บ่แม่นยอดกัญชาครับสดนี่นุ่มๆเลย อืม นี่ ตัวนี้ก็รอให้เย็นนะครับแต่ว่าบ่ได้ไอ้รวนหนังก่อนเพราะว่าหนัง
มาลาบเป็ด
ต้ม
เป็ดกำลังลาบตอนนี้เขากำลังอันยำอุดรอยู่
ต้มก็เลยบ่ได้รวนครับผมต้มแล้วก็มาซอยแต่ว่าผมสิรวนแค่ เนื้อ แต่ว่าตำกระเทียม
เนี่ยแล้วก็กินกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆค่ะ
รวนกระเทียมแล้วก็ใส่เนื้อให้มันหอมๆครับผม
เออปัน
ก็สิมาปรุงเลย
อันยายส้มเรากำลังเฮ็ดอัน
นะครับ ครับแม่เราหยอดน้ำมันแล้วพี่น้องเจ้าน้อยก็หยอด
มีทุกอย่างวันนี้ ไข่เต่าก็มี
แป้ง ขนมโคกครับผมขนมโคกไอ้สกลนคร
บ้านไปแค่ที่
ไอ้นครพนมนี่แหละ สกลนครวะนครพนม ขนมโคกนครพนมครับผม
จิ้มกระเทียมไปหา
มาครับลาบเลย ใส่ผงนัวครับผม แม่นบ่ล่ะผงนัว
อันนี้ใกล้กับต้น
เอาแม่นอยู่ครับ
เนี่ย มันจะกินอะไรอีกอย่าง
ใส่เลยเป็ดสามโต้พี่น้อง
ช่วงนี้มันนอนเว้นเหรอ
แมนอยู่แต่ว่าเงื่อนเราเมื่อเหมือดเดี๋ยวเขาขี่รถผ่านมา
น้ำปลา
เราเห็นว่าเปิดไฟหมอง
พริกนี่ผม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เพราะว่า
บ่หมดได้นี่
บ่แม่นหยังดอก ไอ้ แม่ป่าเรากินเผ็ดบ่ได้ ใส่เกลือ ก็ข้าวคั่วครับผม
คุณแม่ได้เห็ดหน่อยมาให้แม่ ตอนแล้วแม่เราก็
ก็สิใส่แบบว่า น้ำซุป ของต้มน้ำ น้ำซุปของต้มนี่ผมใส่ลงไปให้มันเย็นก่อนครับค่อยปรุง คือสิบ่ขึ้นไข่ดอก เมื่อล้างสะอาดนะครับ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆเนี่ยแต่ว่าความหวานบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ขาดที่เด็ดเลยกระเทียมดอง
น้ำตาลลงเล็กน้อย
โอ้ยมันบ่เข้ากันครับ
เอาเขาใส่อยู่เด้อเขาลาบขายเขาก็ใส่อยู่เด้อจักหน่อยนะ
อันนี้กระเทียมดองของใคร
เขาใส่น้อยนึง
เพราะว่าลาบเป็ดนี่ขาดกระเทียมดองบ่ได้เลย หมองมันแซ่บ มันสีนัวแซ่บครับลาบเป็ดลาบหอย
ถ้าลาบนะเขาใส่อยู่
ก้อยหอยนะ
ใส่
อืม
ไอ้ลาบยางก็เออ ลงเด้อหม้อหนึ่ง
เนาะถ้านั่นแม่เราก็ลงแล้วแล้วว่า แต่ถ้านี่ปรุงก่อนครับ
มันจะเป็นมันเหมือนเส้นแก้วมันเป็นเท้าๆหรอนี่มาเท้าหรอ
เห็นว่าบ่มีพริกนี่ก็บ่เผ็ดละพี่น้องเข้าใจถึงละ ถ้า <laughs> คนบ่กินเผ็ด <coughs> ก็ต้องจัดให้เพิ่นกันครับ แล้วเราค่อยมาใส่พริกทีหลัง
อยากให้ผ้า
เพราะรสชาตินี่มันต้องต้องเป็นแบบว่า เผ็ดหวานเปรี้ยว แต่ว่าความหวานบ่มีครับก็สิเผ็ดเปรี้ยว
เดี๋ยวใส่พริกบอก
บ่
แยกออกแล้วแน่
บ่ได้แยกแล้วปรุงนี่ก่อนค่อยจะใส่พริกให้
ใส่ผ้า
ใส่พานเลยบ่ เออ เอาให้กับป้าโลดละเอ้าบ่ใส่พริก เริ่มโกนมีบ่นี่นาติม แหน่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปโกนครับใส่สูงแล้วคน นะครับท่านี่ก็ แม่เราหยอดแป้งแล้ว ขนมครก
ห้ามอาบน้ำแล้วป้า
ตื่นแล้วบ่ โอ้
เอาน้ำปลามาใส่ก่อน
อ่าเตือนเด้อสิหาทุ่มแล้วบ่วะ
โมนี่จ่าย
โมนี่จ่ายได้โมกินแล้วสิว่าตื่นมากลับเด้สิว่า
ทำนาฬิกา เขาทำตามหมุนนาฬิกา
เอา
เพื่อมาหมู่นี่จาก
ออกมา
ทางนี้ก็สิกำลัง
แล้ว
ไปไปนอนไปบ้าน
ตำบัก ฮงพี่น้องเฮ้บักฮง โอ้เสียดายแต่มื้อปีใหม่ล่ะ ไข่แตก บ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลย
ปีใหม่อันเล่นไพ่
เฮ็ดบ่เนี่ย
อืม
ตั้งแต่อัน
เออ
ทุ่มหนึ่งจนเจ็ดโมงเช้า
ครับว่าโธ่
ไข่แตก
ส่วนไข่เตาไข่เตา
เจอกันได้นี่ว่าไข่ไข่
ขนมไข่เตาเอาตื่นแล้วบ่เนี่ยอีหยังล่ะจังซั่นโอ้
เช้านี่
สิพากันกลับแล้ว โอ้ยจะพาครับนะครับไปเลยครับไปเลยนะครับ
ห้าทุ่มแล้วเด้นี่ฟ้าวๆครับ
โอเคครับผม ห้าทุ่มแล้วเนี่ย
อืม
มาเคลื่อนกันไม่เห็นเราโพ่เนาะ
ขนมไข่เตา
เอกหนังเกาหลีมาเลยเว้ย
แล้วก็ แคบหมูกรอบ
พระเอกหนังเกาหลี
อืม
อย่าผ่าขี้ได้หำเว้ย
เอ้ยเบิ่งกองเขากับคนเนี่ยเขากันครับ
จะทาย พาคี
นี่ครับเอายัวก่อนวะนี่ เอาไปกูซอยเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวสิมาใส่เลย
หายหมดเลยครับ
มาครับ
ต้มเป็ดต้มเป็ด
ใส่ใบกูดเดียว ต้มเป็ดกำลังอุ่น
ที่หนูขอไปแอบไปก่อน
ก็พอดีแล้ว ตั้งคงแล้ว
ว่าว่าจองเองนะเจียว
แต่ว่าผมสิใส่ข้าวคั่วอีกเด้อ ตัวนี้แค่ปรุงแบบว่าอันนี้ซื่อๆครับ
ตรงไงทั้งทีมันไปไม่ได้แล้ว
ย่างเพชร
ซีมจังไหนเนาะบาด
นี่ไงเพชรไปเดียว
เข้าออกซิเจนเข้าปาก
โอเคครับแซ่บแล้ว
ท้อง
พร้อมเสิร์ฟ
กินแล้วก็ต้องกินขนมกับแก้ม
อยากให้เพิ่นมา แบ่งเอาครับ ว่าสิตักใส่อันนี้ให้
เขาแรกเขาแรก
ตัวนี้บ่เผ็ดครับผมตักใส่ถ้วย บ่ได้ใส่พริกเลยล่ะ
หลอกเดียวเนาะ
รสชาติมันสิออกเปรี้ยวๆเนี่ยจักหน่อย
หลอกเดียวสบาย
แต่ก็แซ่บครับ
มหันไปสาม
โอเคแล้วครับนี่รสชาติคนบ่กินเผ็ดก็ต้องจังซี่
เบียร์ใครเบียร์
รสชาติของคนกินเผ็ด ใส่เลย
เพิ่มให้ไม่หายบาท
ขาดของแซ่บอย่างเดียวคืออันนี้
เส้นพวกนี้แหละอันนี้เนี่ยหน้าตอนแหละที่ไปซื้อ
ใช่
ของแซ่บเดี๋ยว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 
ที่หาพาโม
ปรุงก่อนแป๊บนึง
เป็นสีน้ำเขา
ผาหมก ซุ่มที่มีผาหมก ลืมเอามานำแล้วผาหมก
แต่บ่แม่นหยังเด้ ขาดกระเทียม ดอง
ขายที่มันสิดีมันบ่ป่วยนะ
นี่บ่ล่ะแม่ ข้าวคั่วครับเพิ่มความหอมอีก
มันก็เป็นแก้ววะตัว ไอ้เป็นแก้ววะ
กระเทียมเครื่องปรุงครับ
อยากอาหารไทย
ลาบให้แซ่บ ก็ต้องใส่ข้าวคั่วหอมๆ ผักหลายๆ นี่สีสันก็สิออก กับพริก
กินแซ่บ
อืม
มันก็เป็นอาหารจีนนะแม่ไทยมันไทยนะ มันเป็นไทยอ่ะแล้วมันตำรวจ
แก้วเก้ว่ามันว่ามันระเบิด ว่ามันระเบิดว่ามันบ่เผ็ดแห้งนะ ว่ามันอันอันตรงข้ามจ้า ก็หาใส่หยังเลย ลาเป็ดพ่อ
เอ้ยลาบเป็ดบ่ได้ดอกเหมิด มันแซ่บ
บ่เบิดพอดีกินเดี๋ยวแล้ว
เอ้ยเสียเหี่ยวเขาก็หลายอยู่
ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืมกินไปเรื่อยๆเข้ามา ขาแต่ใบบักมี่ทอดก็ใบบักกูดทอด
เอากูมือนี่กินหมดใบไม้ใบโตใบมะกล้วยยังเอามาทอดกิน
ครับ แม่นใบกล้วยเขาก็ทอดกล้วยอ่อน
ใบ ใบมะกล้วยอ่อนบ่หาเอามาทอดกินหมด
ครับ
ใบมักมี่เคยกินอยู่แต่ใบมะกล้วยไม่เคยกิน
ซีมเลยครับ
ใบกล้วยมันก็แตง ที่เขาว่าเขาตำมักมักมี่ตำมัก
แซ่บ พริกทอดก็บ่ได้ทอดเลย
นิ้ว
อู้ยหน้าตา
เพื่อนส่งไหมแม่
ลาบเป็ดในลูกอีสานในต่างแดน
ว่า
อืม
คนไทยเพื่อนบ่
เป็ดรอเสิร์ฟ
ถ้ากินตำมักมี่
นะครับ นัวเลยบาน
จอดให้ตามหอมเจียวโจ๊ก
โคกนี่แม่นโคกหน่อยพี่น้องโคกใหญ่
โคก
โคก แต่ที่ว่าโคกซื่อๆก็บ่แม่นโคกนี่แหละ
บ่ แค่ก็บ่เคยกิน
ตอนนี้เอาฟองใหญ่ๆบาน ครับ
มีแต่มักมี่ก็ตำตำข้าตำมักข้านี่แหละ
นะครับมาจอบเบิ่งพ่อแม่เรากัน เอ้ยขนมโคก หอมคักอะ หอมๆเลยพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อน อืมสีสันครับผม นะครับเด้
ไงไม่ก็หมด
อ โขดให้หมด
ใช่ล่ะ
อืม
นา
นี่ไอ้หมูย่อหมูย่อยัน
แม่
หมูยอหมูยอมาใส่บานนี่ คักขนาดเอ้ยตำหงเนี่ยขายแค่ปูดอง นะครับโอ้ยผมตำบักฮง พร้อมเสิร์ฟ มาครับ ครับ
แม่มันแม่แม่มันน้ำหนักลงสามโลมาสี่สิบหกตัว
ตักต้มเลยโอ้ยหุ่น นะครับถ้วยสองแต่ว่าตัวนี้เขาสีใส่พริกบาน ว่ามันสีหอม จะบ่ได้ขัวได้พริกเนาะ
เอาโบท็อกก็ได้แค่หก
ต้มเป็ดเป็ดใหญ่
แต่ยังไม่เคยฉีดจ้า ยังหน้าธรรมชาติอยู่
ใส่บักพริกให้นะ อืม นะครับโอ้ย เนี่ยใส่หมอบอันนี้บ่ได้เป็นอย่างดอก
ใส่หลายเซฟหลายใส่หน่อยเซฟหน่อยผงนัว
ครับใส่พริกนี่ครับพริกโรยเลยถั่วนึงบ่ได้ใส่พริก นะครับ ตักเลยลาบเป็ด อาจจะทอดใบกูดกับใบหมี่แล้วก็พริก พริกแห้งทอดพี่น้อง
อยู่บ้านนี่นะซุป แล้วกระเพาะโอ้ก็ยี่เพิ่น คนใส่รถเพิ่นใส่รถไปเรียกอยู่อีก
จะได้มาสู้วันศุกร์ไง
ฮะ
นี่กับพี่
เลือตัก สองจานครับ อืม ลาบเป็ดลูกอีสานในต่างแดนแซ่บขาดอย่างเดียวคือเอน้ำกระเทียมดอง มาครับแซ่บๆในกันบาทโอ้หุ่นลาบเป็ด
มาต้นแสบต้นแสบค่ะ
เลยเอาเลยบาท
ข้าง
แสบค่ะพี่น้อง
แซ่บคักแล้วทางคุณ
แสบค่ะแสบค่ะ
เอ อเสือละปลาจ้าใส่สูตรแล้วเราบอกเฮ้ยกำลังสีอาบน้ำหาทุ่มแล้วเด้บอกว่า
สิกลับแล้วด้วยครับ ทุ่มแล้วเด้
นายเอวี่อยู่ในห้องน้ำ
เออไทยพี่ยังใน
ก็เป็นน้ำมันโผอยู่บ่
ว่านเอาไหมเป็ด
เรากำลังลงอ่างอยู่เนาะ
ครับตำบักฮง
แม่เอ็ม
อืม
มาบอกมันจะได้แท้
ติ๋ม
ก็เห็นไม่
เออลาบเด้อเลยมันบ่ย่างนี่บ่ว่า
เหลือเป็นไล่ถ้วยเด้อ
อืม
หมูอัน
แต่รอ
ที่
แต่รอกินรอบเด้อมันได้กินต้มมาม่าเด้อ
อุ่นแล้วได้นะ
อืม
เอาต้มเป็ดไหม
อืม
เทใส่กลางๆเลย
เอ็มบ่แย่
ว่านเอาต้มเป็ด
แซ่บๆนี่กัน
บ่บ่บ่ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เวลากิน
ย่ำย่ำบ่ได้ทายเลยย่ำกินเหมือนก่อน บ่ได้ไทยอันนี้เลยย่ำแซ่บเฮียง
หัวหวานหมด
ยังอยู่
เปิดแล้วต้น
อืมเสือแต่ก่อนโม่เหมือนแต่ก่อนโม่
เอามาเยอะ
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลงมองไหน
ต้องเป่ากินก่อนเลยเดี๋ยวมาทางบัว
นะครับแซ่บ
ใส่ซ่าบ่ดิ
ใส่แต่กัญชง
อืมกัญชามากกว่า
บ่แม่นกัญชา
เอามาบ่ได้มันบ่
อืมสำหรับก็อันนี้อยู่ดอกนัวอยู่ดอกขาแต่กระเทียมดอง
แต่บ่ตำมะฮงคือบ่ปากแซ่บค่ะแซ่บ
บ่เป็นตาตามให้กินตัวนี้บ่ ตามให้กินแล้วบ่มีไผปากไผเว้า
ได้มันลองท้องเป็นไร
ลาบเป็ดแซ่บบ่ต้มเป็ดแซ่บบ่ว่าสิโซนร้อนๆก็เย็นก่อนป้าแล้วสิวายแล้วสิวายเด้
แซ่บแซ่บ
แม่น
เออ
มาบ่แซ่บเบิ่ง
คำใหญ่บ่ย่านย่านแต่บ่ปาก
บ่แม่นบ่ปากว่าหยังมันลวกดิตัวเป็ดเห็นว่าอ้ายว่าขึ้นจังซี่กันฮ้อนอยู่เด้นี่บ่คือเออแม่นบ่คือต้มไก่พี่เด้ตัวใส่พริกอยู่พี่เด้อ
เอาเครื่องหน้าอย่างใส่
เออไก่เพราะว่าเป็ดมันแถมมาหัวใจหนึ่งตับหนึ่ง
ตับหนึ่งเกินกับสิว่า
เกินเครื่องหนึ่งก็เลยเอาไอ้ตับไก่ซอยใส่
เกินมาเฮ็ดงานปาก
นะครับโอ้ย
การลอก
ขนมครก
มันบ่หลอกดอกมันว่าพี่น้ามันปาดแต่มันหัวมันคือ
นะครับแซ่บ
ต้นนึงมันก็ไม่ซ้ำเหมือนหรอ
ไหวว่าเดี๋ยวนี้เป็ด
มันหน่อยๆนึง
ครับ
มันก็แพ้เครื่องเล่นได้แน่เอาจริงที่มันปาดต้องเทิงฝรั่งมันเห็นมันบ่กี่แต่ข้าวอ่ะ
มันบ่มันบ่เอาไก่ทองมัน
อืม
แต่เราได้ตักไป
นะครับ
เราก็ไปเลยตุ่มปาก
อืม
ตุ่มเฮ็ดเค้กก็ยังว่า
มาเด้อพี่น้อง
เอาหนึ่งป้ามาแล้ว
แซ่บ
หนึ่งป้าก็มาแล้ว
ก่อน
อันนี้เต็มโต๊ะแล้วไม่รู้ว่า
ใส่หนึ่งครับ
ต้มต้มต้มเป็ด
อืม
หนึ่งป้าก็มีแก้วก็มี
อืม
มามาเข้ามาเมื่อไหร่ตามมา
เอาเลี้ยงเงินเหรียญมานั่งในเบาแล้ว
เอาเรียนมานั่งเข้าไว้
ย่านอยู่ข้างธนาคารอยู่ดอกขายแค่พริก ถึงบักแตงบ่ละทางนั้นเอ้าแป้งเสียวไว้ใส่วะ
มาเด้อผ่านโอกาสท้องเด้อที่
เอาเอาอันนี้ไปทางบ่เนาะนี่ได้เกี่ยวอันนี้
เอาเอาเอา
เกี่ยวตัวไหนก็เต็ม
แนวกินไรแห้งมาเด้อเร็ว
อืมนี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ๆอันว่าสิมาตัดมามาสิมาบ่มาจะเถื่อเออโอ้เด้อต้องเขาลูกก่อน
จังโมง
กองเขา
กำลังสิหัน
นี่ไงสิหาทุ่มแล้วก็กินข้าวครับ
เฮ็ดจ่าแท้
แล้วไก่มันไม่กินของ
มันหนีหยังหยังบ่ได้
เทเทที่อยู่
ครับ
เอาคนเดียวเหรอ
ขาดแต่ลูกโดด
เรื่องนบัต
ขวด
นบัต
เห็นนักกินหลายแล้วห้องบ่ยากบัดนี้
เราหนึ่งเขาแล้วจังสิได้มา
กินหลายก็สิบ่ได้ดอกเป็ด
ต้องหาแนวให้เรา
บาสเตอร์หนึ่งเขามาเลยเด้อ
ตก
แข็งว่ะ
เพื่อ
ในเครื่องไง
โอ้ในเครื่อง
จบบริบูรณ์
เก่าสิบห้า
รสชาติตัวนี้โอเคเลย
ไม่ไงมากแต่แต่แค่โมงวะ
ขาดแต่ความหวานหน่อยนึง
หกโมงหกโมงกลัว
มันเรียวหอมเหนียวนิ่มๆเนาะ
เออคนนี้เนี่ยแสบแสบตัวดอกแสบแห้ง
แล้วนิ่มนั่นเนี่ยกินเค็มมันเป็นนั่นเนี่ย
ขอเมื่อเป็นห้วยเกลือให้ดูนี่ ตั้งแต่
ขนมโคกระยา
มาแล้วนะไม่ใส่ขนมครกเลยอ่ะ
ครับตำโฮ
ฟิล์มเนี่ยมันแข็งบ่มันแข็งสิได้นะ
จะได้ลดยังลง
เติมน้ำเลย
ก็เติมน้
ตาม
อร่อย
ตามปลาไหล
บอก
เอา
เอ็มเอ็มน้องเอ็มเอ็มเอ็มบ่ได้เอาอันมามันมันก็เลย
นะครับ
แต่ว่าเพื่อแล้วเอ็มมา
เค็มแล้วกินดูแล้ว
แซ่บแซ่บเอาพอเสียบบ่
อร่อยมาก
เอาบ่เอ็ม
แต่จะขอแบบนั่งกินลูกชิ้นแม่
แม่เด้อแม่กินหลายเด้อแม่นะแม่เอ็น
แซ่บ
แม่เอ็นเอ้าท้องแฝดหรือเปล่า
แม่อยู่อยู่
แม่แอนไปร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไม่หยุดอีก
ถุงก็อร่อย
แบบเขียวเพิ่นสองคนมันให้เด้เอาผู้เดียวเนี่ย
แบก
โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดเพลงเดี๋ยวนั่งคิดไปเรื่อยๆไม่เปิดเพลงละ
ออกกำลังกายบ้าน
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับแซ่บนะครับ
เห็นยังเขาเราสิไอเอฟนู่นมาทั้งหวาน
จะขอหลายๆเลยมันร่วมอยาก
กินกินด้วยซ้ำนี่
มาบ่เหมือนเด้อนี่
แม่
เจอกันคลิปหน้าครับผม
สิบสามชั่วโมง